อ่ะแจ็คเชิญเลยครับเดี๋ยวคุณหมอสุนินจะขอตรวจฟันให้หน่อย
อ๋อครับ
เฮ้ยหัวทางโน้นหัวทางโน้น
อ๋อ ไม่ใช่ทางนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ทางนี้
มันคนละทางเหรอครับคุณหมอ
คนละทางกัน
อ๋อ
ทางนั้นมึงตรวจทวารแล้วเดี๋ยวน้องแจ็คนอน
โอ้ว้าวว้าวว้าวเป็นมันนอนเองอะครับดูดีครับคุณหมอตื่นเต้นจังเลยอะครับ
นอนนอนลง ฟันดีเลย
อืม อันนี้ทดลองเฉยๆครับคุณหมอ
ทดลองทดลอง
อืมแวร์กินฟันเยอะหรือเปล่า
โอเคเราได้แล้วครับแจ็ค
โอ้ว้าวคุณหมอครับทำไมฟันผมมันมีทองติดอยู่ด้วยอะครับ
มึงไม่มีทองหรอกอันนี้ขี้ฟัน
อ๋อไม่อ๋อ
หินปูน
ผมคิดว่า
หินปูน
ผมคิดว่าฟันผมเป็นทองมาตลอดเลยนะครับเนี่ย
เคสของนายนี่ไม่เกินชั่วโมงเดียวเสร็จแล้วก็
อืม
นายมีเรื่องกลิ่นปากนิดหน่อย
จริงเหรอครับ
จริงเพราะฉะนั้น
ขยี้ปมจังเลยอะครับ
คือคือ กูกูจะบอกว่ามึงปากเหม็น